อาคารเรียนรวม นี่เรียนรวมก็เลยว่าครูสามัญเขาจะลูกศิษย์เราศิลปกรรมอ่ะ จะเจอมาตั้งแต่แรกแล้ว ครูสามัญนี่เขาจะเป็นคน ปราณีตทางการแต่งตัวปราไม่ให้เข้าเรียนบ้างอะไรบ้างโอ้ย ถ้าใครแต่งตัวไม่เรียบร้อยผมยาวใส่นุ่งเกงยีนเขาจะเป็นอย่างนี้ไหมก็ดีอ่ะก็เป็นความคิดของเขาอ่ะเขามีสิทธิ์จะเห็นความเห็นต่างได้แต่ก็อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสกันคนที่เห็นไม่เหมือนกันแล้วกัน ทีนี้ก็เลย ทำเป็นครูสองคน ลูกตาครูที่มองดูเด็กเนี่ย เหมือนกับ เมื่อ ดูตาที่จะดูทุกด้านเลยเด็ก คือละเอียดละออเกี่ยวกับเด็กนะ นี่ไงโลหะแผ่นเหล็กนี่เหล็ก เลยมากถ้าเป็นสีมักจะเป็นเหล็ก